วันนี้มีประเด็นข่าวใหญ่หนึ่งที่น่าติดตามนะคะ เรื่องของการควบคุมเงินทุนไหลออกของรัฐบาลพม่า มีคำสั่งล่าสุดนะคะว่าจากธนาคารกลางของพม่าเลยนะคะ บอกว่าไม่ให้บริษัทหรือว่าเอกชนรายไหนก็ตาม ไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่ที่ติดหนี้เป็นสกุลเงินต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐหรืออะไรก็ตาม ไม่ให้จ่ายเงินทั้งต้นทั้งดอกเป็นการชั่วคราวนะคะ เพราะว่ารัฐบาลพม่าตอนนี้เขาเป็นห่วงเรื่องของเงินทุนสำรองในประเทศของเขาที่ค่อนข้างที่จะต่ำเพราะว่าเงินทุนสำรองต่ำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะส่งผลกระทบต่อภาวะการเงินการคลังของประเทศและความมั่นคงของชาติด้วย
เดี๋ยวจะมีตัวเลขให้เห็นชัดๆเลยครับว่าการที่เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเขามีน้อยเมื่อเทียบกับหนี้ต่างประเทศเมื่อหนี้มีมากกว่าเงินทุนสำรองถ้าปล่อยให้เอกชนของตัวเองเอาเอาเงินดอลลาร์ซึ่งก็คือต้องมาแลกที่ธนาคารกลางนะครับไปจ่ายคืนหนี้ทั้งหมดสุดท้ายเงินทุนสำรองของเมียนมาก็อาจจะไม่เหลือก็ได้อาจจะเป็นศูนย์หรือติดลบก็ได้เดี๋ยวจะไปค่อยๆไล่เรียงดูว่าตัวเลขเป็นอย่างไรครับแต่แน่นอนว่าในแง่ผลกระทบวันนี้ที่จะคุยกันทั้งเรื่องของตัวสภาพในเมียนมาเองทั้งตัวผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวธุรกิจตัวเศรษฐกิจซึ่งแน่นอนครับประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในหลายๆประเทศที่ไปลงทุนอยู่ในเมียนมาเยอะมากจะปรับตัวกันยังไงดีสถานการณ์มันน่ากังวลแค่ไหนแล้วธนาคารพาณิชย์ที่ให้บริการที่มีลูกหนี้เป็นคนไทยเป็นธุรกิจไทยไปลงทุนอยู่ในเมียนมาจะมีมาตรการในการช่วยเหลือเรื่องของธุรกิจที่เกิดขึ้นอย่างไรดีนะครับการลงทุนในเมียนมายังยังน่าสนใจไหมหรือว่ายังยังน่ากังวลจนกระทั่งน่าจะชะลอลงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาค่อยๆหาคำตอบกันครับ
ใช่ ค่ะตอนนี้รัฐบาลพม่าเป็นห่วงเรื่องของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีต่ำนะคะแล้วก็เงินจ๊าดของพม่าเนี่ยถือว่าอ่อนค่ามากๆด้วยนะคะก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยธนาคารกลางของเมียนมามีการระบุถึงจดหมายนะคะถึงธนาคารที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการซื้อขายเงินตราต่างประเทศมีคำสั่งให้ผู้กู้ยืมระงับการชำระดอกเบี้ยคือพูดง่ายๆว่าไม่ให้จ่ายทั้งหนี้ทั้งเงินต้นและเงินดอกนะคะที่กู้จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเงินสดหรือว่ารูปแบบไหนก็แล้วแต่คำสั่งนี้กำหนดให้ธนาคารจะต้องแจ้งลูกค้าที่มีหนี้ต่างประเทศด้วยนะคะถึงแผนการชำระเงินจะต้องมีการปรับแผนใหม่ด้วยตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูกันค่ะคุณผู้ชมก็จะพบว่ามีบริษัทในเมียนมาที่ติดหนี้เป็นสกุลเงินต่างประเทศถ้ารวมๆแล้วมูลค่าสูงเหมือนกันนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นหนี้ที่เกิดจากการประกอบธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทออเรดูเมียนมาที่ทำธุรกิจด้านโทรคมนาคมนะคะหรือว่า City Square Commercial ทำด้านอสังหาริมทรัพย์ Apollo Towers เมียนมาอิราวดี Green Towers ที่ทำกิจการโครงข่ายเสาโทรคมนาคมซึ่งแน่นอนการประกาศระงับจ่ายหนี้ครั้งนี้ของรัฐบาลเมียนมาส่งผลทำให้เจ้าหนี้น่าจะต้องขนหัวลุกหรือว่าผวากันไปเลยเนาะ
อืมครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลต่อเนื่องมาจากการเข้ามายึดอำนาจครับเพราะว่ารัฐบาลเมียนมาก็เข้ามาคุมเข้มกฎระเบียบเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพราะว่าเงินจ๊าดของเมียนมานั้นอ่อนค่าลงไปถึงหนึ่งในสามเทียบกับดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผลเหตุผลสำคัญก็คือว่าเงินตราต่างประเทศที่เป็นทุนสำรองของเมียนมาซึ่งเก็บไว้ในสหรัฐเนี่ย ถูกระงับการเบิกถอนครับเอาออกมาไม่ได้แล้วก็ยังถูกระงับการช่วยเหลือที่มาจากต่างประเทศซึ่งทั้งสองแหล่งนี้แหละคือแหล่งแหล่งหลักเลยที่มีเงินตราต่างประเทศให้กับเมียนมาเมื่อไม่มีสถานการณ์มันจึงเปลี่ยนครับมาตรการก่อนหน้านี้รัฐบาลเมียนมามีคำสั่งให้คนที่มีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศเปลี่ยนเป็นสกุลเงินจาร์ดที่อัตราอ้างอิงที่ธนาคารกลางกำหนดไว้ที่
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จาร์ดต่อดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมานี่เป็นหนึ่งในมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้มีความผันผวนของเงินสกุลท้องถิ่นครับและเมียนมาก็มีการห้ามนำเข้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สินค้าฟุ่มเฟือยรวมไปจนถึงจำกัดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันที่เอามาใช้ในการปรุงอาหารเพราะว่าเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินตราต่างประเทศในการจ่ายแล้วก็เอาสินค้าเหล่านี้เข้ามาเมื่อต้องการเก็บรักษาเงินตราต่างประเทศเอาไว้จึงจำกัดหรือบางทีก็ห้ามนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับแต่ยังอนุญาตให้ใช้เงินหยวนและก็เงินบาทเพื่อการค้าตามชายแดนระหว่างจีนกับไทยได้
อืม ค่ะ
ทีนี้ในมุมของคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นครับว่าการที่ธนาคารกลางของเมียนมาออกมาตรการเหล่านี้ออกมาก็คงจะมีส่วนช่วยในการที่จะลดแรงกดดันบ้างอย่างน้อยๆที่สุด
ค่ะ
แรงกดดันที่มีต่อเงินจ๊าดของเมียนมาซึ่งอ่อนค่าลงมาจาก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า จ๊าดต่อหนึ่งดอลลาร์มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จ๊าดต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ถือว่าอ่อนค่าลงมาถึงประมาณร้อยละสามสิบเลยทีเดียวครับแต่ถ้าไปดูในในตลาดมืดตลาดมืดเป็นที่รู้จักกันดีนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเผลอๆจะลงไปถึง สองพันสองร้อย จ๊าดต่อดอลลาร์
อืม
ทีนี้ตัวเลขต่อไปเนี่ยนะครับคือตัวเลขที่จะอธิบายว่าทำไมธนาคารกลางและรัฐบาลกลางของเมียนมาจำเป็นต้องออกมาตรการเหล่านี้ออกมา
ค่ะ
แบบนี้ครับนโยบายที่ประกาศออกมาเนี่ยต้องการลดการไหลออกของเงินสำรองระหว่างประเทศของเมียนมาซึ่งมีอยู่ไม่เยอะแล้วนะครับข้อมูลล่าสุดเท่าที่มีอยู่จริงๆเนี่ยเป็นข้อมูลเมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลนี้ระบุเอาไว้บอกว่าเมียนมามีเงินสำรองเหลืออยู่แค่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าลองเปรียบเทียบกับประเทศไทยเราผ่านจุดนี้มาแล้วนานมากครับณปัจจุบันเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศประเทศไทยนะครับ
อืม
สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกถ้าเทียบกับตัวเลข จี ดี พี มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละห้าสิบสองย้ำว่านี่คือของประเทศไทยนะครับตัวเลขเราสูงมากถ้าเทียบกับหนี้ระยะสั้น
อืม
ตัวเงินสำรองของเราจะมีมากถึงสามเท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้นเวลาดูว่าประเทศไหนมีความมั่นคงหรือไม่เงินสำรองระหว่างประเทศเขาจะดูว่าเงินสำรองระหว่างประเทศที่คุณมีอยู่เทียบกับหนี้ต่างประเทศและเป็นหนี้ระยะสั้นด้วยคุณมีมากน้อยแค่ไหนถ้ามีมากกว่าความมั่นใจความแข็งแรงของเศรษฐกิจเนี่ยมีค่อนข้างเยอะขออนุญาตทาต่อไปดูเพื่อเห็นภาพชัดเจนว่ากรณีของเมียนมาเนี่ยเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณร้อยละหนึ่งอันนี้ตัวเลขจากทางธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ
ค่ะ
เอ ดี บี นะครับเพราะว่า เมียนมาไม่ได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นประเทศปิดนะครับไม่มีเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ ไม่มีทีนี้ยอดหนี้ต่างประเทศของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเทียบเป็นประมาณร้อยละสิบหกของ จี ดี พี นี่คือตัวเลขสำคัญครับหนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่มีเงินสำรองเหลืออยู่แค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
หนี้มากกว่าเงินสำรองที่มีอยู่แปลว่าถ้าปล่อยให้คนให้ธุรกิจเอาเงินสำรองที่มีอยู่น้อยกว่าไปจ่ายหนี้ต่างประเทศทั้งหมดสุดท้ายเงินสำรองจะไม่เหลือเลยซึ่งสถานการณ์แบบนั้นจะยิ่งหนักหนามากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้อีกนะครับ
น่าเป็นห่วงมากเงินจ๊าดอ่อนเงินทุนสำรองน้อยแล้วก็ยังขาดดุลด้วยนะคะซึ่งก็เลยทำให้ทางรัฐบาลพม่าเนี่ยเขาก็จะต้องกันเงินไหลออกถ้าไปดูเศรษฐกิจของเมียนมากันบ้างค่ะคุณผู้ชม จี ดี พี เนี่ยข้อมูลจาก เอ ดี บี ปีที่แล้วเมียนมานะคะมี จี ดี พี ติดลบไปร้อยละ สิบแปดจุดสี่ แล้วก็เงินเฟ้อถือว่าค่อนข้างไปในขาขึ้นนะคะสูงทีเดียวอยู่อยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดหกสามบ้านเรายังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะทีนี้มาตรการเรื่องของเงินตราต่างประเทศที่ทางการออกประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตของหลายๆบริษัทด้วยที่ไม่สามารถหาเงินตราต่างประเทศไปชำระค่านำเข้าวัตถุดิบได้แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังยอดการผลิตยอดการส่งออกแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องทางด้านเศรษฐกิจต่อไปด้วยตรงนี้ก็สอดคล้องกับความคิดเห็นของประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาอย่างคุณกฤษอึ้งวิทูลสถิตนะคะบอกว่าการที่ธนาคารกลางเมียนมาประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะก็ ยังแต่ว่ายังมีการผ่อนปรนให้มีการใช้นโยบายบาทจาร์ดและหยวนจาร์ดในการค้าขายทางด้านแถวแถวชายแดนซึ่งระเบียบนี้อาจจะไปกระทบทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบต่อการค้าขายการลงทุนของไทยไปดูกันค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นด้านลบนะคะจะส่งผลต่อนักลงทุนไทยที่เข้าไปลงทุนโดยตรงในเมียนมาที่มีการกู้ยืมเงินเข้าไปลงทุนแล้วส่งเงินกลับเข้ามาในไทยในรูปแบบของเงินต้นแล้วก็เงินดอกนะคะในขณะที่การค้าชายแดนไทยที่ใช้เงินบาทเงินจ๊าตอนนี้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบในทางลบกลับกันจะได้รับผลในทางบวกนะคะที่มีการแข่งขันกับประเทศอื่นๆประเทศอื่นๆที่ไม่ได้มีพรมแดนติดกับทางเมียนมาก็จะไม่มีการใช้นโยบายทางการเงินอย่างเช่นไทยเมียนมาหรือว่าจีนเมียนมาได้ดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสในการดำเนินธุรกิจของคนไทยด้วย
ถ้าดูในแง่ของผลกระทบในมุมของความเชื่อมั่นกันบ้างนะครับคนที่เป็นนักธุรกิจของคนไทยที่อาจจะเป็นหน้าใหม่ๆที่กำลังจะเข้าไปลงทุนในเมียนมาตอนนี้ต้องถือว่าน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีผลในแง่ของการตัดสินใจตัดสินใจเข้าไปลงทุน ส่วนถ้าหากว่าเราไปมองมุมของภาครัฐกันบ้างเนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศคุณภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์บอกว่ายังเชื่ออยู่ว่าการค้าชายแดนไทยกับเมียนมาน่าจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้ครับเพราะว่าเป็นการค้าโดยที่ใช้เงินบาทในการจ่ายค่าสินค้ากันปีนี้ก็ยังคงเป้าหมายการค้าการส่งออกไปเมียนมาไว้สักประมาณร้อยละสี่นะครับแล้วก็ตัวเลขการส่งออกพฤษภาคมก็โตอยู่ได้ประมาณสักร้อยละยี่สิบสามนะครับถ้าดูห้าเดือนแรกของปีก็จะพบว่ายังการค้าไทยกับเมียนมายังเติบโตได้ร้อยละ สามสิบสี่จุดสองห้า คือมูลค่าก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเกือบเกือบ หกหมื่น ล้านบาทด้วยกันในขณะที่พฤษภาคมมูลค่าการค้าระหว่างกันเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะครับ
หลายๆคนก็เป็นห่วงผู้ส่งออกของประเทศไทยนะคะว่าส่งออกไปเมียนมาตอนนี้ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมซึ่งเอกชนก็ออกมาบอกว่ามีการปรับตัวมาพอสมควรแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยที่ทางรัฐบาลเมียนมามีการทำรัฐประหารนะคะเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยทำให้ภาคเอกชนที่ส่งออกไปเมียนมาเนี่ยเขามีการเตรียมตัวไว้แล้วก็คือไม่มีการให้เครดิตคือถ้าจะทำการซื้อขายกับผู้ส่งออกของไทยเนี่ยจะต้องชำระเงินล่วงหน้านะคะเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องของความไม่สงบภายในประเทศเมียนมาแล้วก็การชำระเงินในการซื้อขายสินค้าอยู่แล้วดังนั้นผู้ส่งออกไทยตอนนี้ก็ถือว่าตั้งรับไว้พอสมควรค่ะ
อ่านะครับ ในมุมของคุณชัยชาญเจริญสุขกันบ้างนะครับประธานสภาผู้ส่งออกทางเรือแห่งประเทศไทยบอกว่า อย่างที่เรียนไปครับผู้ส่งออกส่วนใหญ่นะครับก็ยังจ่ายเงินล่วงหน้าไม่มีการให้เครดิตก็ถือว่า ผู้ส่งออกเขารู้ตัวดีอยู่แล้วล่ะว่าสถานการณ์มันดูน่ากังวลนะครับเดี๋ยวหลังจากเกิดแล้วพอหลังเกิดรัฐประหารในเมียนมาก็มีการระมัดระวังตัวพอสมควร มาดูมุมของคนที่อยู่ในแวดวงตลาดหลักทรัพย์กันบ้างหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเมินแบบนี้ครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการควบคุมเงินทุนบางส่วนของเมียนมารวมไปจนถึงเรื่องข้อจำกัดในการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างกันมีผลต่อเศรษฐกิจไทยน้อยมากครับ
อืม
ในแง่เศรษฐกิจไทยแล้วในแง่บริษัทไทยที่จะกระทบก็จำกัดมาก ดูแล้วจะพบมีข้อมูลว่ามีบริษัทจดทะเบียนแค่ประมาณสัก สองสาม แห่งในกลุ่มอาหารเครื่องดื่มและโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับที่มีธุรกิจขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยอยู่ในเวียดอยู่ในเมียนมาแต่ในระยะต่อไปเนี่ยก็ยังต้องตามดูว่าเงินจ๊าดเทียบกับดอลลาร์จะอ่อนไปมากน้อยแค่ไหนมันยังมีผลต่อบรรยากาศการลงทุนอยู่พอสมควรอันนี้ก็คือมุมของคนที่อยู่ในแวดวงตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะทีนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะได้รับผลกระทบแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองจากมาตรการควบคุมเงินทุนของเมียนมาที่ประกาศไปวันที่ สิบแปด กรกฎาคมล่าสุดนะคะเพราะว่าการส่งออกไปเมียนมามีสัดส่วนที่ต่ำค่าเฉลี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดหกสาม ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลค่าการส่งออกของไทยไปเมียนมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทมูลค่าการนำเข้าอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าล้านบาทก็ส่งผลทำให้ขาดดุลการค้าอยู่ที่ แป ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ ซึ่ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการนำเข้าจากเมียนมาเนี่ยเป็นการนำเข้าก๊าซธรรมชาติ ที่เหลือก็จะเป็นสินค้าปศุสัตว์น้ำมันปาล์มประมง แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ ส่วนสินค้าที่ส่งออกจากไทยไปเมียนมาก็เป็นน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็เครื่องนุ่งห่มต่างๆ นอกจากก๊าซธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังการค้าส่วนใหญ่จะเป็นการค้าชายแดนที่ชำระทำมาค้าขายกันด้วยเงินบาท ดังนั้นมาตรการควบคุมเงินทุนของรัฐบาลพม่าล่าสุดก็เลยส่งผลกระทบต่อการค้าไทยค่อนข้างน้อยค่ะ
ธนาคารก็มีอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวตัวธนาคารเรื่องธนาคารค่อยคุยกันเบรกหน้าก็ได้รวมไปจนถึงธุรกิจที่อยู่ในของไทยที่อยู่ในเวียดในในเมียนมาเนี่ยเขาก็มีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงกระทบไม่เยอะมากค่อยๆลงไปในรายละเอียดกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ